ห้ามขยับ รถไมล์น้อย ทำไมรถคันนี้ห้ามขยับครับ ห้ามขี่ห้ามเลื่อนไปมานะเพราะว่ารถไมล์น้อย งงเลยดิ งงเลยดิมาจะพามาดูนี่ เขาเขียนป้ายบอกไว้เลยว่าห้ามขยับรถ เลขไมล์น้อย แสดงว่ารถคันนี้ขี่ไม่ได้นะครับ ซื้อไปก็ขี่ไม่ได้ห้ามขยับ เพราะว่าเลขไมล์มันน้อย นะ จะซื้อได้จะขี่ได้ ต้องเลขไมล์เยอะๆเท่านั้น ใช่ไหม งง <laughs> งง <laughs> ห้ามขยับแล้วใช่ห้ามขายป่ะนี่ห้ามขายป่ะนี่คันนี้ห้ามขายป่ะนี่ เอามาเบิ้งรถคันนี้ครับ มาเบิ้งเปลี่ยนให้ห้ามขยับนี่ป้ายบอกห้ามขยับเอาเบิ้งกัน สีแดงเมืองเกิ้งเลยห้ามขยับเลขไมล์น้อยไว้ท่าน เลขไมล์29กิโล โอ้โห ไมล์29โล 1.9 SDA เลขไมล์29กิโลเมตร เห็นยังเห็นเลขไมล์เมื่อกี้เห็นแล้วนะดูดิ ภายในสวยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงครับ วิ่งแค่29วิ่งแค่29กิโล นะ ออกมา return เดียวแล้วขายเลย นะรถเป็นรถผีด้วยป้ายทะเบียนไม่มี นะถูกกฎหมายหรือเปล่าไม่รู้ป้ายทะเบียนก็ไม่มี นะแผ่นวงกลมภาษีมีไหม แผ่นวงกลมป้ายภาษีพรบก็ไม่มีเอาแล้วเอาแล้ว ป้ายก็บ่มีภาษีก็บ่มี มันผิดกฎหมายบ่เนาะไอ้เสม มันรถอีหยังกันเนี่ยฮะ ป้ายวงกลมก็บ่มี ไมล์แลน29กิโลเมตร รถลักมาบ่จัก นะมาดูห้องเครื่อง หัวน็อตไม่มีถอดแม้แต่ตัวเดียวแผ่นเพจสติ๊กเกอร์ยังอยู่ ร่องแก้มเดิม นะ โอ้โหดูดิ เรียกได้ว่า รถคันนี้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงครับ เปรียบเทียบเป็นยังไงก็คือรถใหม่ป้ายแดงนั่นแหละ นะรถยังไม่จดนะไอ้เสียมกำลังจดให้ กำลังจดทะเบียนให้ใครซื้อไปก็เหมือนในรถใหม่ป้ายแดงเลยเพราะว่าไมล์วิ่งเพียงแค่29กิโลเมตร นะขายถูกกว่าป้ายแดงอยู่ประมาณแสนกว่าบาท นะ ประหยัดเงินในกระเป๋าไปแสนกว่าบาทไมล์29โลนะไม่เชื่อมาลองพิสูจน์ไอ้เสียมได้มา2คันได้แคปกับ4ประตู นะคันนี้เป็นแคปเดี๋ยว4ประตูเดี๋ยวพาดูคลิปหน้านะออกรถ0 บาทฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนฟรีส่งรถจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทและวิสาหกิจมาเลย ฟรีดาวไมล์29โล ห้ามขยับ เลขไมล์น้อย เป็นกำลังใจให้เสมแล้วก็ทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสด โคตรสด โคตรสด ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน โคตรสุดเลยวัยรุ่น